จำนวนการลงทุนใน Bitcoin และ Ethereum มีแนวโน้มลดลงนะครับ ซึ่งต่างจาก XRP และ Cardano เดี๋ยววันนี้เราจะไปติดตามชมในคลิปนี้ด้วยกัน มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้เราได้ทำการ บอกนะครับ และหัวข้อของเรานะครับ บอกว่า Bitcoin และ Ethereum ตอนนี้มีแนวโน้มการลงทุนที่น้อยลง ซึ่งต่างจาก XRP และ Cardano มันเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นเราต้องไปติดตามในตัวข่าวด้วยกัน ตัวข่าวเขาบอกอย่างนี้นะครับ ว่าข้อมูลของ CoinShares เนี่ย ผลิตภัณฑ์การลงทุนของ Cardano และ XRP มีการลงทุนที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ และ ศูนย์จุดห้า ล้านดอลลาร์ตามลำดับ ขณะที่ผลิตภัณฑ์การลงทุนในสินทรัพย์ผสมมีการลงทุนเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ดูตามภาพเลยนะครับ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์การลงทุน Bitcoin Cash และ Polkadot ก็มีการลงทุนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ กับผลิตภัณฑ์การลงทุน Bitcoin และ Ethereum และสกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุด สอง สกุล มีการลงทุนน้อยลงอย่างต่อเนื่อง โดย Bitcoin มีการลงทุนติดต่อกันมาเป็นสัปดาห์ที่ สี่ คิดเป็นมูลค่าประมาณ เก้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ ขณะที่สถาบันการลงทุนเริ่มลงทุนใน Ethereum และเริ่มลงทุนน้อยลงที่ เก้าจุดห้า ล้านดอลลาร์ แม้ว่าการลงทุนน้อยนะครับ แต่มูลค่าการซื้อขายของ Bitcoin และ Ethereum ก็ยังคงฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง โดย Bitcoin ปิดกราฟรายวันด้วยแท่งสีเขียวติดต่อกันเป็นเวลา แปด วันนะครับ ซึ่งนับตั้งแต่วันที่ขาขึ้นที่ยาวที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ขณะที่ Ethereum พุ่งติดต่อกัน สิบสาม วันมาแล้ว อย่างไรก็ตามตลาดคริปโตเคอเรนซีทั้งสองกำลังเผชิญกับแรงกดดันอยู่ในขณะนี้ โดย Bitcoin กำลังซื้อขายกันอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ และ Ethereum มีราคาซื้อขายกันอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ ขณะนี้ที่ผมได้รายงานข่าวอยู่นี้ก็เป็นข่าว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับ Bitcoin และ Ethereum ถึงแม้ว่าตามสถิติเนี่ยมัน มันเกินเป้านะครับ มันดีตลอด แต่ว่าไอ้จำนวนเงินลงทุนเนี่ยมันไปอยู่ที่เหรียญผสม ไปอยู่ที่ XRP ไปอยู่ที่ Cardano มากกว่าเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันที่เราจะได้เห็นถึงแนวโน้ม ของราคา Bitcoin ในอนาคต และ Ethereum ในอนาคต รวมถึงเงินทุนในอนาคตว่านักลงทุนคิดยังไงกับการลงทุนตอนนี้ ตอนนี้นะครับเราก็เรารู้แล้วว่านักลงทุนเนี่ยกำลังคิดว่า Bitcoin และ Ethereum มันยืนราคาไปในตลาดได้ดีที่สุดแล้ว ฉะนั้นถ้าจะลงทุนในเหรียญตัวเล็กๆ หรือ โปรเจกต์ย่อยกว่า ก็อาจจะทำให้การลงทุนเนี่ย มันมี cash flow ที่มากกว่านะครับ ฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชมด้วยกัน Bitcoin และ Ethereum จะไปราคาได้ถึงขนาดไหน เราก็ต้องไปลุ้นกัน ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ช่องเรา เดี๋ยวเรานะครับ จะฝากขอฝากทุกท่านนะครับ ที่จะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามี สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ แนะนำว่าให้ทักมาที่ Facebook อย่างเดียว หรือเพจอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะส่งลิงก์ไปให้นะครับ ในกลุ่มก็เป็น Community ไว้พูดคุยสื่อสารกันนะครับ กับสมาชิกในกลุ่มนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลย แต่สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมและติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็หวังว่า Cardano และ XRP จะ go to the moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ